ร้านนี้ขายอะไรครับ
ส้มตำ
มีส้มตำอะไรบ้างครับ
ส้มตำปู
ส้มตำปูแซ่บบอแซ่บบอแซ่บเดี๋ยวมาซื้อนะ ต้นปอขายอะไรครับปังปังขายอะไรครับ ผลไม้มีอะไรบ้างลูกขอดูหน่อย โอเคครับองุ่นแอปเปิลกล้วยบ๊ายบายครับผม เดี๋ยวไปร้านที่ร้านนี้ขายอะไรคะ
ไข่ดาวค่ะ
ขายไข่ดาวมีอะไรอีกคะ
ไม่แค่เลยก็มีเนื้อแล้วก็มีพริกด้วยค่ะ
เป็นร้านอาหารตามสั่งใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้ลูกค้าจะมาแล้วพร้อมหรือยัง
แล้วนะคะ
โอเค โจฮันไปซื้ออะไรครับ
ตัวไม่ซื้อส้มตำ
อ๋อจะไปซื้อส้มตำออมสินซื้ออะไรคะ อาหารตามสั่ง เจคอบ เจคอบอยากกินอะไรลูก เตรียมตะกร้าแล้วใช่ไหม ออกัสซื้ออะไรครับ ภูมินซื้ออะไรครับ เจรินเจรินจะไปซื้ออะไรคะ พูดหน่อยลูกพูดหน่อย ซื้อผลไม้ โฟกัสฟิโอซื้ออะไรครับ
ก็จะไป ผลไม้
โอเค พร้อมแล้วไปตลาดกันเลย